โซดา หมาที่เชอรี่รอมาข้ามปี ในที่สุดก็ได้อยู่ในอ้อมอกแล้ว ท้ายคลิปนี้มีแชร์วิธีเอาหมาตัวใหม่เข้าบ้านด้วยนะ และนี่ก็เป็นน้องโซดาตอนอายุ ยี่สิบ วันค่ะ ทางฟาร์มบอกว่าน้องคลอดแล้ว เราก็เลยรีบมาดูแล้วก็จองน้องก่อนกันเลยค่ะ คอกนี้สีไม่เหมือนกันเลยสักตัว สาม เดือนกว่าผ่านไปถึงวันมารับโซดาแล้ว
จี พี เอส มาดูร่มรื่นมากเลย แต่ดูเวลาสิคะที่มารับหกโมงครึ่งค่ะ นัดเช้ามาก
พูดเลยว่าง่วง ดูดิตายไม่ตื่นแล้วเนี่ย
มารับโซดาตื่นเต้นมากเลย ตอนหกโมงครึ่งค่ะเช้ามาก
เช้าเกิน ดูดิหมอกยังมาอยู่เลย
เย้สวัสดีค่ะ
คุณแมนเจ้าของฟาร์มคัดสรรนะ ที่ฟาร์มดูร่มรื่น กว้างขวางแล้วก็สะอาดมากด้วยค่ะ นั่นไงเห็นพี่ๆ Border Collie แล้ว ต้องมีคนถามแน่นอนว่าฟาร์มนี้ดีไหม นี่เขาได้รับการยอมรับเป็นฟาร์ม Border Collie และซามอยชั้นนำของเมืองไทยเลย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาได้มาตรฐาน Standard เอฟ ซี ไอ และ เอ เค ซี จากอเมริกาอีกด้วยนะ เลยทำให้เรามั่นใจว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขามาดีมาก เป็นต้นสายให้กับฟาร์มอื่นในไทยอีกด้วยนะเชอรี่ถามหลายคนมากก็มีแต่คนบอกฟาร์มนี้แหละ ต้องรอนานหน่อยนะ นี่ซามอย และน้องบอร์เดอร์หลายตัวเลยค่ะ จะเห็นว่าเขามีหลายสีเลยนะ มากันยั้วเยี้ยเลย วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะ ถ่ายไปก็นึกว่าตัวเองอยู่ที่เมืองนอกกันนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเราจะมีลูกสาวกันแล้ว ช่วงรอโซดาอาบน้ำ ขอข้อมูลเกี่ยวกับน้องที่ต้องรู้ค่ะ อันนี้สำคัญมากนะ นั่นไงโซดา โซดามาแล้วทุกคน อุ้ยน่ารักเชียวลูก
ทำไมเราสวยจังอะคะ
ดูทรงแล้วน่าจะเป็นสาวอารมณ์ดีค่ะ ดูสิ มีอมยิ้มให้พวกเราด้วยนั่นนั่นแน่
นี่ไม่ไม่ เอ้ยเขาชอบยิ้มเนี่ย ดูดิยิ้มเลย ยิ้ม เอ้ยน่ารักจังเลย
ที่เจอกันล่าสุดก็คือเจอตอนน้องยังไม่เดือนเลยนะ แต่ตอนนี้นางอายุสี่เดือนกับสี่วันแล้วจ้า
ไม่เรานิ่งจังเลย
น้องเป็นเพศเมียสี Blue Merle นะคะ
ในที่สุดก็ได้เจอกันแล้วนะลูกนะ
เชอรี่ชอบมากเพราะตาน้องสองสีเลยค่ะ
โซดา กลับบ้านลูก ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ กลับไปอยู่ที่บ้านด้วยกันเนาะ ครั้งแรกที่หนูได้ขึ้นรถค่ะ
เชอรี่กับโอมหลงรักตายเลย ดูนิสัยนางขี้อ้อนมากทุกคน
ถึงบ้านแล้วลูก ถึงบ้านแล้ว
ใครเอาหมาเข้าบ้านใหม่จะทำแบบนี้กันก็ได้นะคะ ครั้งแรกที่โซดาเข้าบ้านนะ
ฮัลโหลใครมา
พี่ชายอย่างซาโดะตื่นเต้นกับเขามาก โอ้ ผมจะมีน้องสาวแล้ว เข้ามาปุ๊บเชอรี่จะไม่ทำอะไรมาก นั่งรอตรงเก้าอี้ ให้อีกสองตัวสงบและนิ่งขึ้นก่อน พอเขานิ่งขึ้นก็อนุญาตให้เขาค่อยๆเดินมาดมน้องหมาตัวใหม่ที่เข้ามาในบ้านนะคะ ถ้าเขาไม่เห่าอย่าลืมชมเขาด้วยนะคะ
เก่งมากค่ะโซดาเก่งมากไม่ต้องกลัวนะ
พอถึงบ้านอย่าลืมให้น้องกินน้ำด้วยนะคะ เพราะส่วนใหญ่น้องจะหิวน้ำมาก อ่า ต่อไปเป็นการทำความรู้จักของพี่ใหญ่ พี่สายลมขนมให้เขาด้วยนะคะ
เรามี
ตอนเจอตัวใหม่ เพราะว่าสายลมเป็นหมาขี้ระแวงค่ะ
น้อง
อ่ะให้ดมให้ดม
นี่ดมด้วยโอ้โห social distance ไม่เกิน
เราต้องให้เวลาน้องหมาตัวใหม่และเก่าปรับตัวกันก่อนนะคะ
เก่งมาก โอเค
ดังนั้นต้องทำทีละสเต็ปทุกอย่างค่ะ เชอรี่จะกั้นคอกให้เขาอยู่กันคนละที่ แต่ให้เขาเห็นกันได้ก่อนค่ะ พอเขาคุ้นชินกลิ่นได้ สองถึงสาม วัน เชอรี่ก็จะจับซาโดะไปเล่นกับโซดาในคอกอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะแยกน้องหมาคร่าวๆแบบนี้นะ ส่วนน้องหมาตัวใหม่เราก็จะพยายามเล่นกับเขา ให้ขนมเขา ลูบเขาให้เขาผ่อนคลายกับเรามากที่สุดค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของการรับโซดา ลูกสาวตัวใหม่ของพวกเราค่ะ ใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับน้องหมาและการฝึกอย่าลืมติดตามช่อง Sour Cherry Soda กันนะคะ